สัพพระสิทธิ ภวันตุโวพรสัพพพรจงประสิทธิ์เป็นมงคล ถวายแด่พระครูนิวิตสาธุวัฒน์พระครูไพศาลธรรมวงศ์พระครูประหลัดผู้ชง พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทุกรูปที่เมตตา นิมนต์มาท่านยินดี จงเป็นมหามงคล ในเทวานุภาพประสิทธิยังมงคลวัตถุพระกิ่งจอมสุรินทร์66จงเป็นมหามงคลสถิตแก่ พญายมราชวัดเที่ยงพิมลมุข และพระสมเด็จพญายมราชหลังตราแผ่นดินวัดเที่ยงพิมลมุขนั้นแล จงเป็นมหามงคลสถิต แก่สุดยอดสีพึ่งฟันธงรุ่นปลดหนี้สุดท้ายที่เสกสี่ภาคเป็นมหามงคลชัยเป็นมงคลสถิตแก่แหวนมหาเทพพระศิวะองค์พระนารายณ์คือพระพิราบและองค์นรสิงห์ปราบมารตมัสสังประกาเสนโต ตัวกูคือพญาราชสีห์หึมหึมจงเป็นมหามงคลกำลังประสิทธิเป็นมงคลชัยแด่มงคลวัตถุและมวลสาร จงเป็นมงคลประสิทธิแด่สาธุชนผู้มาร่วมการจงเป็นมงคลสถิตท่วนทั่ว ในทุกสิ่งอย่างตามปรารถนา และเป็นมงคลแก่ข้าลักราชสีห์บิดามารดาที่พึงมี ทั้งแห่งข้าและท่านทั้งหลายผู้เป็นเจ้าภาพและร่วมพิธีจงหายป่วยหายเจ็บหายทุกข์หายโศกที่ดุหายดุให้แต่พรไม่บ่นไม่ด่าจงมีมหามงคลตามที่ว่านี้ในทุกสถาน จากนี้จงสำเร็จในวันประกาศสิทธิ์พระเสาร์โคจรย้ายราศี จากราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีเมื่อ 5 ธันวาปี 63 เข้าวันที่ 1 มีนาปี 2566 2 ปีกึ่งตามคัมภีร์พระเสาร์สีโคจรยกเข้าสู่ราศีกุมในวันนี้เจ้าข้าเทพเทวาทุกพระองค์จงอวยพร ไปแล้วท่านไปเจอมิตรเพราะเรือนนั้นคือเรือนพระราหู มันถูกคู่ถูกตัวถูกตนในทุกสถานจากนี้เป็นต้นไปใครรู้เคล็ดนี้มาร่วมพิธี ฝากดวงมา มาเอาน้ำมนต์ไปอาบตัวให้เป็นมหามงคลละชั่วเถิดหนามีศีลมีธรรมจะน้อมนำเป็นมงคลชัยคุ้มครองทุกการสมัยจากนี้เป็นต้นไป